สวัสดีครับ NAR เนตรอรุณฟาร์มนะครับห่างหายไปนานเนื่องจากภารกิจรัดตัว วันนี้เรา มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาให้ พี่น้องได้เลือก เปิดแบ่งนะครับ รับชม โดยการที่จะไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกสรีระและ จุดเด่นจุดด้อยเขาด้วยนะครับ ต้องไปปรับแม่แบบไหนอะไรยังไง ตัวนี้เป็น NAR 97/1 นะครับ เป็นเพศผู้ เดี๋ยวเราจะชมเพศผู้กันก่อน แล้วเราก็จะไปดูเพศเมีย เรา ลักษณะของเขานะครับ มีกระดูกโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ โดย ในอนาคตเขาจะกลายเป็นงัวโบทนะครับ สีจะเทียบเท่ากับไอ้เจ้าใบตัวใหญ่นั่นเลย มีเส้นใต้ท้องที่ดีสันหลังที่ตรงนะครับ เนื้อเปิดนะครับ แล้วก็ลูกอัณฑะที่ ดำนะครับโบ๊ท งัวเราฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถจูงได้อาบน้ำได้นะครับ จัดท่าได้ ตัวนี้ NAR 97/1 เราเสนอราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อและ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ วัวฝึกเรียบร้อย เชื่องทุกตัวนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เราจะมีแผนรีดน้ำเชื้อนะครับ พร้อมกับพ่อของเขา เรามาดูตัวต่อไปครับ พ่อพันธุ์ NAR 103/1 เกิดจาก แม่แดง เป็นแดงเข้ม แดงเชอรี่ กระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ เนื้อ มัดกล้ามเนื้อมหาศาล หลังเปิดนะครับ แต่เราก็จะเห็นข้อด้อยของเขาตรงที่ ตะโหนกเขาจะพับ ไปทางขวานะครับ เป็นงัวแดงโบ๊ทเอาไปปรับโครงสร้างแม่ที่ มีกระดูกเล็ก โครงสร้างเล็ก ก็ ถามท่านว่าถ้าจะมีปัญหาเรื่อง พันธุกรรมตะโหนกติดไหม อันนี้ เราก็ต้องพูดตามตรงว่า มันอาจจะมีส่วนเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็อาจจะ ไม่ติด ทางพ่อ ราคาก็จะ drop ลงมาตาม จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้เราเสนอราคาอยู่ที่ NAR 103/1 นะครับ เราเสนอราคาอยู่ที่ 30,000 บาทครับ ท่านใดสนใจครับ แคปรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เพจ NAR เนตรอรุณฟาร์ม พิมพ์ NAR เนตรอรุณฟาร์มได้เลย สองตัวนี้นะครับ ที่เรา มาเปิดแบ่ง เดี๋ยวเจาะจมูกให้นะครับ วันนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปชมแม่พันธุ์กันครับ ครับตอนนี้มาชม เพศเมียนะครับ แม่พันธุ์ อายุ ของรุ่นนี้จะอยู่ประมาณที่14 ถึง 15 เดือนนะครับ13 14 15ประมาณนี้ครับต้องเช็คใบเพชรอีกหนึ่งทีผมจำไม่ค่อยได้ โอเคมาเริ่มที่ตัวนี้ ตัวนี้มี เหนี่ยมตัวเป็นกล่องดีมากเรา NAR 98/2 เพศเมียสีเทาเกิดจากแม่งัวเทาเรา เสนอราคาอยู่ที่ 74,000 นะครับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไล่ก่อนแล้วก็มาดูรายละเอียดทีหลังนะครับ ตัวนี้เป็น NAR เบอร์ 102/2 นะครับ เกิดจากแม่งัวเทานะครับ ลูกเจ้าเรด้านะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 95,000 นะครับ ต่อไปเป็น ตัวนี้นะครับแดงโบ๊ท เบอร์ NAR 96/2 เกิดจากแม่งัวแดงนะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับแดงเข้มๆอย่างนี้เลย ตัวนั้นเป็นพันธุกรรมนอกนะครับ NAR 101 นะครับ เราเสนอราคาอยู่ที่ 100,000 นะครับ ตัวนี้เป็นฝูงใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราจะไล่ดูเจ้า101ก่อน ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขามีมัดกล้ามเนื้อที่เยอะมากๆนะครับมีบั้นท้ายที่ใหญ่ ตำแหน่งโคนหางเกาะอยู่ตรงสันหลังบั้นท้าย การเดินที่แข็งแรงนะครับ คอตั้งตรง ยาวสามารถกินอาหารได้ลึกนะครับ เอาไป พัฒนาต่อโดยการผสมพ่อพันธุ์ที่ ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับตัวนี้ เราปรับสีอย่างเดียวครับใส่พ่อแดง ได้เลย โอเคเดี๋ยวคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็น วัวแดงโบ๊ทแล้ว เกิดจากแม่แดง เนื้อหนังมาดีนะครับเรา เพิ่ม พ่ออย่างเดียวคือ เพิ่มกระดูกโครงสร้างเข้าไปนะครับเขามีค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง ด้วยอายุของเขาด้วย เรื่องตะโหนกเรามีครบทุกตัวแล้ว มีความยาวความลึกนะครับ มีเพศที่ดำเป็นงัวโบ๊ท โอเค ตัวต่อไปเอาคร่าวๆนะครับ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มก็ ทักมาที่ NAR เนตรอรุณฟาร์ม จากเพจ Facebook หรือโทรเบอร์ติดต่อ 0984862236 นะครับ โอเค ตัวต่อไปตัวนี้ละกัน เป็น NAR 102 นะครับ ก็ จุดเด่นเขาก็ ชัดเจนคือลูกเจ้าเรด้าส่วนใหญ่จะเป็นยาวลึกกระดูกใหญ่นะครับ ยาวลึกเนื้อเปิดกว้าง ตำแหน่งตะโหนกถูกต้องคอยาว ก็ แนะนำใส่ พ่อพันธุ์ วันนี้ใส่ พ่อแดงเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เขาได้สีที่เข้มขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเกิดจากแม่งัวเทาที่ลูกออกมา ค่อนข้างแดงเรียบร้อย เราต้องการเม็ดสี เราก็ใส่พ่อแดงเข้าไป ใส่พ่อเทาโอกาสออกแดงก็ประมาณ 50-50 นะครับ เพราะว่าเขามีพันธุกรรมสีเทาเยอะกว่า โดยจากพันธุกรรมสีเทาเขาจะมีบั้นท้ายและกล้ามเนื้อที่เยอะกว่านะครับ ตำแหน่งข้อขาเดินแข็งแรงปกตินะครับ หัวเทาตัวนี้ต่อไปเป็น NAR 98 วัวพวกนี้ฝึกหมดแล้วนะครับ เดินได้จูงได้อาบน้ำได้ เพราะผมฝึกพร้อมวัวประกวด กินอาหารเหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็มีความยาวความลึกความใหญ่ ชัดเจนครับ ใส่ พ่อแดงโอกาสออก 70 ถึง 70% 60 ถึง 70% นะครับ ที่โอกาสลูกจะได้สีแดง พอเรามีพันธุกรรมงัวแดงอยู่ในร่างกายแล้ว พอเขาเกิดจากลูกเรด้านะครับ ก็ดูตามเนื้อผ้าก็นี่แหละครับ ก็ขอออกตัวไว้ก่อน ส่วนใหญ่ที่ผมอธิบายไปงัวแต่ละตัวใส่พ่อไหนอะไรแบบไง เป็นความเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ที่ผมเจอมาเท่านั้นนะครับ ก็โปรดวิจารณญาณกันด้วย และก็ เรื่อง ท่านใดที่ รับวัวจากที่ฟาร์มไปเราจะแถมอาหาร1กระสอบนะครับ เพื่อให้ วัวได้ไปปรับ อาหาร แบ่งอาหารให้1กระสอบนะครับ เพื่อให้ท่านไป ปรับ อาหารที่ท่านสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ เพื่อให้วัวเขาได้รับอาหาร โดยปกติของวัวแล้ววัวเขาจะไม่กินอาหารที่ผิดกลิ่นผิดรสชาติจากที่เขาเคยกินมาก่อนนะครับ เราจะจำเป็นจะต้องแบ่ง อาหารไปให้1ลูกเพื่อให้ไปปรับให้วัวได้สามารถ กินอาหารได้ต่อจาก ที่เขาเคยกินนะครับ การเจริญเติบโตเขาก็จะดำเนินต่อไปได้โดยไม่ชะงัก โอเคครับทั้งหมดนี้ท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อนะครับที่เพจ NAR เนตรอรุณฟาร์มนะครับเพจ Facebook ขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจเลยนะครับ และ เบอร์ติดต่อนะครับ 0984862236 นะครับ Line แอด 0984862236 นะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้นะครับ มีอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ ผมได้กล่าวไว้ และผมก็จะทิ้งเบอร์ทิ้ง เพจให้ท่านได้ชมนะครับ ว่าเป็นเพจไหนเพจจริงนะครับ ครับ วันนี้มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ